สวัสดีครับทุกคน
ดีค่ะ
วันนี้เราจะมาอัปเดตบ้านนะครับทุกคนนะ ก็ตอนนี้ก็ช่างก็กำลังเร่งแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ มาดูกันว่าช่างทำอะไรเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้เบียร์ก็ไม่ได้ออกมา ไม่ได้ออกมาหลายวันแล้วนะครับ น้ำก็คือ ตะไคร้กำลังงามมานี่ โอ้ ดินก็คักได้นี่ แข็งแล้วนี่ หือ เออ นี่ติ้วทางเข้าเฮากว้างบักคักเลย ฮั้วต้องเลื่อนแล้วนะฮั้วเนาะ โอ้ รถตู้ นี่ว่ารถตู้นะ เห็นบ่ มันเป็นดินนะ เริ่มเป็นดินแล้วนี่ เห็นบ่นี่ ลงสามคันรถนี่ เด้ เขามาก่อนี่เด้ เห็นเด้ คานทางหน้า แล้วก็เอาทรายเข้า อันนี้ประมาณนี้ นี่ เขาสิเทแล้วนี่ โอ้ เขารอเหล็กนี่ เขาเอาเหล็กใส่ข้างในนำกะ อันนั้นปูนเท ตอนนี้ก็เอาอันนั้นมาลงแล้วนี่ หิน เขาย่อลงเอาบ่นี่ ก็เหมือนตั้งเป็นระเบียบ นี่ก็เอาทรายเข้า เนี่ยดินเริ่มยุบแล้วนี่ เอาทรายเข้าแล้วข้างหลัง โอ้ ติ๋ว เขามาห้อยสูงมากคักเลยติ๋ว เห็นแบบเป็นตรงหน้าเขียวๆเลยไหม โอ้ สูงอยู่บ้านเฮานะ แต่ห้องน้ำเรามุมนี้ ห้องน้ำเขาอยู่มุมนี้
นั่นคือครัว
ครัวนะ แต่ครับ ห้องน้ำอยากเห็นแบบเป็นกระจกแบบเห็นข้างนอกเลยเนาะ นี่ครับ เอาวะ มองนะ เอาครัวหม่องนี้ก่อนเนาะ หน้าต่างมันเนาะ เห็นข้างหลังเลยนี่ บันไดลงนี่เอาหลังสุดแล้วบ่นี่ บันไดลงก็สิประมาณมุมนี้ละมั้งนี่ มุมนี้ แต่สิกั้นหม่องนี้นะนี่ กั้นมานี่ มันสิอันนั้นบ่ฮึ โอ้ บรรยากาศดี ก็เริ่มแน่นแล้วทุกคน เขาเริ่มเอาทรายมาโรยนะฮะ แล้วก็เตรียมที่จะเทพื้นแล้วทุกคนนะฮะ เทพื้นแล้วก็ก่อทีนี้นะฮะ บ้านเราก็จะประมาณนี้ ก็ไม่ใหญ่มากนะครับทุกคน ห้องรับแขกก็อยู่ตรงนี้ แม่นไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ นี่คือห้องนอน ก็ นี่ก็สูงอยู่ คาน เห็นตัวปลาอยู่บ่ล่ะ แล้วก็ก่อตัวสี่ บ่ตัวสี่ เป็นบริเวณข้างบ้านนะฮะ ก็จะปลูกต้นไม้เพิ่มนะตรงนี้ ปลูกยาวเลย ดินก็เริ่มยุบลงเยอะแล้ว แต่แดดร้อนมากเลยมัน โอ้ มันคือฮ้อนนะเนาะ มันนี่เนาะ คล้ายๆ ดินลูกรังนี่เนาะ เจอเนาะนี่ แล้วรถเยอะเขาก็แน่นมาทีนี้ ก็จะทำรั้วตรงนี้ ปึ๊บ เป็นเลื่อน เห็นปลาดุกจะบ่ล่ะ เห็นแต่ปลาเข็งไหม เวียนปลาดุก หอยหัวนะ
ให้หัวอาหารมันแบบเยอะ ต้องเลิกให้สัก 2-3 วัน มันกินมันบ่กัด
บ่เห็นปลาเข็ง คือเห็นแต่ปลาดุก เห็นแต่ปลาเข็ง ปลาดุกอยู่ใต้มา มันเริ่มใหญ่ มันอายบ่ บ่ขึ้นมา เรามาเดินมาดู หอยหลายเด้อ เป็นจุ่มๆ ดูดเกาะอยู่นะ น้ำ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ก่อนทุกคน เราจะเจอปลาไหม อยากเห็นปลาดุกตอนนี้ โอ้ หัวอาหารบักหลายเลย จนบ่อยากกินเอาปลากันนะ นี่คือมีปลาซิวมาใส่ติ๋วนี่ นี่ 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 มันมานำเครื่องดูดน้ำบ่ อันนี้มีปลาซิวอันนี้นี่ เห็นบ่นี่ ติ๋ว ปลาเข็งก็มีนี่ มันหลุดออกมาบ่นี่ ฮะติ๋ว มันคือหลุดออกมาได้ไหม มีปลาเข็งก็มีเลยนี่ โอ้ย มันคือสิไปได้ ใส่แยงนั่นแหละ เนี่ยมันลอยอยู่นี่ นี่ดิ ลอยเร็วๆ เนี่ยไหม เนี่ย รุ่นเฮาเลยนี่ นี่ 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 ผู้ ผู้ เป็นจุ่มพู้นนะ
เนี่ย
ปลา
ปลาซิวมั้ง
มันก็ออกมาได้วะ
ไหนอะ
ดูจุ่มมันนะ เป็นจุ่ม
โอ้ย นั่นปลาซิว
เพราะมีปลาเข็งอยู่นี่ ปลาตัวน้อยๆ เป็นแบนๆ นะ แล่นเร็วๆ นะนี่ ปลากระเดิด ทุกคน คลิปนี้เบียร์ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เราเจอใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ สวัสดีครับ